ต่อกันที่ EP ที่ 8 นะครับตะลุยโจทย์ที่เป็นตัวแปรนะครับ EP เมื่อกี้เราเกี่ยวกับตัวเลขล้วนๆเลยใช่ป่ะ คราวนี้มาดูตัวแปรบ้าง ตัวแปรคืออะไร พวก A B C M N P Q R อะไรเงี้ย ที่เรา เอามาแทนค่าตัวเลข เอามาดูตัวอย่างเลยดีกว่า ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างหนึ่งของคุณครูเอา 3กำลัง 7 คูณกับ a ยกกำลังลบ 3 คูณกับ 3 ยกกำลังลบ 5 คูณกับ a กำลังลบ 2อ่ะมา มีทั้งตัวเลขและตัวแปรนะครับ มีฐาน 2 แบบใช่ป่ะ คือฐานแบบตัวเลขคือเลข 3 กับฐานที่เป็นตัวแปรคือตัว a เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะยุบแต่ละอันให้เหลือฐานที่เดียวครับ ฐานเป็น 3 มี ตัวตั้งคือ 7 รวมกับตรงนี้คือ บวกกับลบ 5 นะครับ ส่วน a ปึ๊บ ตัวตั้งคือลบ 3 มารวมกับ ลบ 2 ทำไมมารวมกันครับ เพราะว่านี่ไง มันอยู่บรรทัดเดียวกัน มันคูณกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมารวมกัน คำว่ารวมกันก็คือการบวกกันนั่นแหละนะครับ ก็ได้เป็น 3 ยกกำลังเท่าไหร่ครับ 7 บวกกับลบ 5 มีเงิน 7 บาท มีหนี้ 5 บาท สรุปแล้วมีหนี้หรือมีเงินแค่ไหน มีเงิน 2 บาทครับ 3กำลัง 2นะครับ ส่วน a ก็ a ยกกำลัง ลบ 5 ถูกต้องครับ อ่ะ ก็เสร็จแล้วนี่แต่มาแปลงตัวนี้ก่อนนะครับ เลขยกกำลังมันติดลบอยู่ใช่ป่ะ เราก็เอาถอดลบออก ทำไงถอดลบออกก็แปลงร่างตรงนี้ให้เป็นเศษส่วนจ้ะ3กำลัง2ส่วนด้วย a ยกกำลัง 5 จบแล้วครับ แต่ยังไม่จบดีอีกคุณครูทำไมไม่จบสักที จำได้ไหมใน EP ที่ 6 มั้งที่เราเรียนเรื่อง สมบัติแล้วก็ข้อต้องห้าม ข้อต้องห้ามของ เรื่องเลขยกกำลังก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเศษส่วนตัวส่วนห้ามเป็นเลข0เด็ดขาด เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ a จะเป็น0ได้เราก็เลยใส่ข้อต้องห้ามว่า a นะจ๊ะ เธอห้ามเป็น0เด็ดขาดนะจ๊ะ นี่แบบนี้ไปตัวอย่าง 2 ตัวอย่างที่2เดี๋ยวให้ดูเลื่อนให้ดูตรงนี้ก่อน ระหว่างเขียนนะนี่ ตัวอย่าง 2 ปื๊ดปื๊ด a ยกกำลัง 3 b ยกกำลังลบ 2 ส่วนด้วย a กำลังลบ 2 b กำลังลบ 4 เท่ากับ เลื่อนมาปรื๊ดนี้ ฐานมี 2 ตัวนะครับ คือ a มี 2 ที่ b มี 2 ที่มันก็จะยุบให้มันเหลือฐานละที่ครับ นี่ a เหลือที่เดียว ตัวตั้งคือข้างบนคือเลข 3 ข้างล่างมีอยู่ลบ 2 พอขึ้นมาข้างบนกลายเป็นบวก 2 อย่างนี้จ้ะ ส่วน b จ้ะ b กำลังตัวตั้งคือลบ 2 ข้างล่างมีอยู่ลบ 4 ใช่ป่ะ พอย้ายมาข้างบนกลายเป็นบวก 4 จ้ะ นี่ ก็ได้ a กำลัง 5 b กำลัง ลบ 2 บวก 4 ได้อะไร ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ 2 ถูกต้องครับ จบแต่ยังจบไม่ดี <laughs> เพราะว่าเวลาจะเช็คนะครับว่าจบหรือยังเราเช็คตั้งแต่โจทย์เลย และรวมมาถึงวิธีทำว่าเอ้ยมันมีเศษส่วนไหมนี่มันมีเศษส่วนตั้งแต่โจทย์ตั้งโจทย์มานี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นต้องมาบอกว่าเอ้ยข้อต้องห้ามของเรามันสามารถทำแบบนี้ได้นะแต่ว่า A ต้องไม่เป็น0 B ก็ห้ามเป็น0คุณครูเขียนรวบเลยครับ A และ B ต้องไม่เท่ากับ0แบบนี้ จบข้อ2เร็วไหมเร็วเนาะ ไปดูข้อ3ต่อครับ ตัวอย่าง3คลิปนี้คุณครูมีตัวอย่างให้แค่3อันหรือเปล่าใช่3อัน 16ครับวงเล็บ a กำลัง2 b กำลัง3ซ้อนด้วยกำลัง3ข้างนอกส่วนด้วย8 a กำลัง3 b กำลังลบ3เท่ากับเอาเอียงปึ๊ด ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีคุณครูจะเห็นตัวนี้เห็นที่มันเป็นวงเล็บใช่ป่ะครับคุณครูก็จะเปิดวงเล็บออกก่อนแล้วกระจาย3เข้าไปคูณเลขชี้กำลังข้างในนะครับมันจะได้แบบดูสบายตาขึ้นนะเพราะฉะนั้น16ค้างไปก่อนครับ ส่วนปรื๊ด คุณครูขีดเอียงอ่ะนักเรียนให้อภัยคุณครูนะ <laughs> เปิดวงเล็บออกครับกระจาย3เข้าไปคูณกับเลข2กลายเป็น a กำลัง6 b อ่ะ3เข้าไปคูณกับ3ก็เป็น b กำลัง9ส่วนข้างล่าง ไม่ทำอะไรค้างไว้เหมือนเดิมครับ b กำลังลบ3โอเค อ่ะดำเนินการต่อ ขอตัวเลขนี้ก่อน16กับ8ตัดทอนกันได้ไหมได้ครับเป็นเลขคู่ทั้ง2เลยใช้เลข2ตัดได้ไหมได้ครับเลข4ตัดได้ไหมก็ได้อีกครับเลขใหญ่กว่านั้นได้ไหมมีครับเลขอะไรครับ เลขอะไรที่ใหญ่ที่สุดที่ตัด8และ16ได้ทั้งตัวเลข8งั้นแหละ8 1เป็น8ครับ8 2 16ครับ นะฮะคุณครูก็เลยได้2ตัวเลขเฉยๆได้เลข2นะครับ ต่อไปพวกที่เป็นตัวแปรบ้าง มีฐานเป็น a กับ b คุณครูยุบให้เหลือที่เดียวคือ a ยกกำลังอะไรเอ่ย6ตั้งไว้ก่อน ข้างล่างมี3ใช่ป่ะก็ย้ายขึ้นไปเป็นลบ3ครับ ส่วน b ตั้งไว้ด้วยเลข9ครับ ข้างล่างมีลบ3ก็ย้ายขึ้นไปกลายเป็น บวก3ถูกต้องเก่งมาก เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะเนี่ยเห็นไหม นะฮะ2คูณ a กำลังเท่าไหร่เอ่ย6ลบ3ก็คือ3ส่วน b 9บวก3คือ12จบแล้ว แต่ยังจบไม่ดี ยังไง ข้อต้องห้ามไง นะหลายคนตอบได้แล้วว่า ข้อต้องห้ามคืออะไรนี่ไงตั้งแต่แรกที่ทำมานะฮะตั้งแต่โจทย์เลยมีเศษส่วนเป็น a กับ b ในวิธีทำก็มีเศษส่วนเป็น a กับ b เพราะนั้นตัวส่วนห้ามเป็น0เราต้องบอกว่าเมื่อ a กับ b เนี่ยห้ามเป็น0นะจ๊ะ จบแล้ว6นาทีนะครับกับ EP ที่8ลืมให้โจทย์ไว้ ก็ว่าอยู่ทำไมมันแค่6นาที ตะลุยโจทย์ครับคุณครูมีโจทย์ให้5ข้อครับเดี๋ยวคุณครูขอเขียนแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ โจทย์ EP ที่ 8 นะครับ ตะลุยโจทย์ตัวแปรนะครับ มีอยู่ 5 ข้อนะครับ เอา 4 ข้อนี้ไปก่อน ปึ๊บ นี่ก็กดหยุดเนาะ แล้วก็จดโจทย์ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ บางอันใช้ 2 บรรทัด บางอันใช้แค่บรรทัดเดียว บางอันใช้ 3 บรรทัด 4 บรรทัดก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะแสดงขั้นตอนแบบละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่คุณครูขอแค่กระชับก็พอแล้วนะครับ ให้ได้คำตอบกระชับแล้วก็ได้คำตอบตรงกันที่ถูกต้องนะเหลืออีกคนหนึ่งข้อข้อ 5ป่ะ หรือ ข้อ 5 นี่ข้อ 5 ครับ นักเรียนทำได้นะครับ มีเพื่อนในห้องเรียนปกติเลยนะครับ ครูสอนEP นี้ปุ๊บ แล้วก็ให้ทำโจทย์เนี่ย แล้วเขาก็ทำเสร็จในห้องนะครับ ถูกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนอยู่ที่บ้านก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ค่อยๆฝึกทบทวนไป แล้วก็ถ้าไหนไม่เข้าใจเอามาถามคุณครูที่โรงเรียนนะครับ สำหรับ EP นี้ EP ที่ 8 7 นาที20 วิ 22 25 แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไป ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปดูเฉลยใน playlist เฉลยนะครับ คุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คำอธิบายนะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ แต่ขอให้มีความซื่อสัตย์กับตนเองก็คือว่า ลองทำด้วยตนเองก่อน แล้วค่อยกลับไปดูเฉลยว่าเราทำถูกไหมนะ เราต้องแก้ตรงไหนนะนะครับ ขอให้เรียนโชคดีในการเรียนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ